ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartech zone ช่องที่พาทุกท่านไปรู้จักกับสุดยอดเทคโนโลยีด้านอาวุธและระบบป้องกันประเทศจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธทันสมัยระบบต่อต้านภัยทางอากาศหรือยุทโธปกรณ์ทางทหารล้ำยุคเราจะเจาะลึกให้คุณรู้แบบไม่มีกัก และวันนี้คืออีกหนึ่งตอนสำคัญที่เราจะพาทุกท่านไปพบกับอาวุธที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่น่ากลัวที่สุดในโลก Satan สองพันยี่สิบหก หรือชื่อในระบบคือลบยี่สิบแปด รูปี Sarmat รุ่นปรับปรุงล่าสุดที่สร้างความสั่นสะเทือนในวงการยุทธศาสตร์การป้องปรามทางนิวเคลียร์ทั่วโลก ขีปนาวุธสถานหรือลบยี่สิบแปด รูปี Sarmat นั้นถูกพัฒนาขึ้นโดยสหพันธรัฐรัสเซีย เพื่อมาแทนที่ขีปนาวุธรุ่นเก่าอย่าง อาร์ สามสิบหก เอ็ม สอง โวเอโวดาซึ่งอยู่ในบริการมาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียต โดยสถาน สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรุ่นอัปเกรดล่าสุดในโครงการนี้ซึ่งเข้าสู่สายการผลิตและเริ่มเข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้านยุทโธปกรณ์นิวเคลียร์ Satan สองพันยี่สิบหก เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปแบบ ไอ ซี บี เอ็ม Intercontinental Ballistic Missile ที่สามารถยิงได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร โดยมียุทธศาสตร์หลักคือการตอบโต้เชิงนิวเคลียร์ต่อศัตรูด้วยความเร็ว ความแรงและความแม่นยำสูงมีน้ำหนักรวมกว่า สองร้อย ตันสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้มากถึง สิบ หัวรบหลัก หรือสามารถติดตั้งหัวรบแบบ เอ็ม ไอ อาร์ วี Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ได้ถึง สิบห้า หัวรบย่อยซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายหอไลจุดพร้อมกันได้แบบอิสระ สิ่งที่ทำให้สถาน สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากขีปนาวุธรุ่นก่อนๆ คือเทคโนโลยีการเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมันสามารถเปลี่ยนทิศทางการบินได้ในชั้นบรรยากาศและก่อนเข้าสู่ระยะการโจมตีเป้าหมาย ทำให้ระบบต่อต้านอย่าง ที เอช เอ เอ ดี หรือ อี จี เอส บี เอ็ม ดี ไม่สามารถตอบสนองได้ทันเวลาระบบนำวิถีของสถาน สองพันยี่สิบหก ใช้การนำทางด้วยระบบ Inertial Navigation ร่วมกับ จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส และมีระบบ เอ ไอ ที่สามารถประมวลผลเส้นทางโจมตีให้หลบหลีกการสกัดได้แบบเรียลไทม์ สถาน สองพันยี่สิบหก ยังสามารถยิงจากฐานยิงใต้ดินที่มีการเสริมเกราะพิเศษ หรือจากระบบเคลื่อนที่พิเศษที่ถูกพัฒนาเพิ่มเติมในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้มันสามารถเคลื่อนย้ายในสภาพแวดล้อมสมบุกสมบัน ไม่ว่าจะเป็นภูเขาหิมะหรือทะเลทรายระบบขับดันของขีปนาวุธใช้เชื้อเพลิงเหลวรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงและจุดระเบิดได้รวดเร็วในทุกสภาพอากาศ ความสามารถของขีปนาวุธนี้ไม่ใช่แค่ระยะทางไกลหรือการบรรทุกหัวรบจำนวนมากเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความสามารถในการรอดจากการถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ ความเร็วที่สูงถึงแมทยี่สิบระหว่างเข้าสู่เป้าหมายทำให้ระยะเวลาที่ศัตรูมีในการตอบสนองแทบจะไม่มีเลย ความเร็วขนาดนี้เมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่นๆถือว่าอยู่ในระดับสูงสุดของโลก และอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ทั่วโลกอย่างสิ้นเชิง ในปี สองพันยี่สิบหก รัสเซียประกาศว่าพร้อมติดตั้งสถาน สองพันยี่สิบหก จำนวน ห้าสิบ ลูกแรกในฐานยิงทั่วประเทศโดยเฉพาะในไซบีเรียและเขตอาร์กติก ซึ่งมีโครงสร้างพื้นฐานพร้อมรองรับการป้องกันนิวเคลียร์อย่างแน่นหนา และจะทยอยเพิ่มจำนวนขึ้นทุกปีโดยคาดว่าจะมีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกในปี สองพันสามสิบ สำหรับเรื่องราคานั้นถือว่าเป็นข้อมูลที่ถูกจัดอยู่ในหมวดความลับทางการทหาร แต่จากการประเมินของนักวิเคราะห์การทหารและงบประมาณที่รัสเซียจัดสรรให้กับโครงการลบ ยี่สิบแปด รูปีนั้นคาดว่าต้นทุนต่อขีปนาวุธน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลูกหรือราวๆ หนึ่งจุดเก้า ถึง สองจุดสาม พันล้านบาท โดยราคานี้ไม่รวมค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาระบบฐานยิงหรือระบบควบคุมคำสั่งต่างๆนอกจากนั้นยังมีการเปิดเผยในเอกสารงบประมาณด้านยุทโธปกรณ์ประจำปี สองพันยี่สิบหก ของรัสเซียว่าโครงการลบ ยี่สิบแปด รูปีสถาน สองพันยี่สิบหก ได้รับงบประมาณรวมกว่า หกจุดแปด พันล้านดอลลาร์เพื่อพัฒนาปรับปรุงผลิตและทดสอบระบบทั้งหมดซึ่งนับเป็นหนึ่งในโครงการอาวุธที่มีงบประมาณสูงที่สุดของรัสเซียในรอบทศวรรษ แม้ว่าในอนาคตอันใกล้จะยังไม่มีแนวโน้มว่าสถาน สองพันยี่สิบหก จะถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรแต่ก็มีรายงานว่าประเทศบางแห่งแสดงความสนใจในระบบ ไอ ซี บี เอ็ม แบบใหม่นี้เช่นอินเดียจีนและอิหร่านแต่เนื่องจากข้อตกลงไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์หรือ เอ็น พี ที ทำให้การส่งออกอาจถูกจำกัดและติดเงื่อนไขอย่างเข้มงวด จุดน่าสนใจอีกประการคือการที่สถาน สองพันยี่สิบหก สามารถดัดแปลงเป็นขีปนาวุธขนส่งอวกาศได้ โดยองค์การอวกาศรัสเซียโรสคอสมอสได้ศึกษาความเป็นไปได้ในการใช้งานโครงสร้างขีปนาวุธนี้สำหรับส่งดาวเทียมขนาดใหญ่หรือภารกิจขนส่งไปยังอวกาศแบบต้นทุนต่ำ เพราะมีความสามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงและสามารถเข้าวงโคจรได้หลากหลาย กระนั้นแม้ประสิทธิภาพของสถาน สองพันยี่สิบหก จะสูงเพียงใดแต่มันก็ยังเป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์หลักคือการข่มขู่และยับยั้งไม่ให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ ดังคำกล่าวของกระทรวงกลาโหมรัสเซียที่ว่ายิ่งอาวุธร้ายแรงมากเท่าใดโอกาสที่มันจะถูกใช้งานจริงยิ่งต่ำลงเท่านั้น เพราะไม่มีใครอยากเห็นโลกแตกเป็นจุนะ ในด้านของปฏิกิริยาจากชาติตะวันตก สหรัฐอเมริกาได้ตอบโต้ด้วยการเร่งโครงการพัฒนา ไอ ซี บี เอ็ม รุ่นใหม่คือ แอล จี เอ็ม สามสิบห้า เอ Sentinel เพื่อมาแทนที่ Minuteman ไอ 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 รวมถึงเร่งพัฒนาระบบต่อต้านขีปนาวุธแบบ Hypersonic Interceptor ที่อาจรับมือสถาน สองพันยี่สิบหก ได้ในอนาคตด้านนาโตก็มีการจัดตั้งคณะทำงานพิเศษเพื่อศึกษาแนวทางการป้องกันและยุทธศาสตร์การตอบโต้แบบใหม่ สำหรับประเทศไทยหรือประเทศในอาเซียนแม้จะอยู่ห่างไกลจากความขัดแย้งระหว่างชาติมหาอำนาจ แต่ขีปนาวุธเช่นสถาน สองพันยี่สิบหก ก็มีผลกระทบต่อเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ของโลก และทำให้หลายประเทศต้องประเมินยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่อยู่ตลอดเวลา ในแง่ของเทคโนโลยีเองก็เป็นบทเรียนให้เราเห็นถึงระดับความก้าวหน้าที่โลกกำลังเผชิญ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของชาติอื่นๆ และนี่คือภาพรวมของ Satan สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธที่อาจเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของโลกไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หากชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง wartech zone เพื่อไม่พลาดอัปเดตล่าสุดจากวงการเทคโนโลยีอาวุธทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป หากคุณต้องการให้ผมทำคลิกแบบ title Description Hashtag และ keyword สำหรับวิดีโอนี้ด้วยบอกได้เลยครับ